สวัสดีพี่น้อง FC ครับ มาในทางไหนมานี่
วังสมบูรณ์
วังสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
มาตามตามอย่างตามเรื่องไม่แล้ว
ตามเลย
เห็นสองงวดแต่ว่าไม่ซื้อเลย
ซื้อเลย
อ่า
เออ ถือว่ายังไม่ศรัทธา
ไม่งวดนี้จะขายรถ
อันนี้เขาถูก
จะขายจะขายรถ
งวดที่แล้วถูกเบอร์งัวเหรอ
อ่า
อ่า
เออ
เบอร์งัวเจ็ดแปดกับมาเอาเลยซื้อยากไปเลยซื้อเจ็ดแปดเลย
อันนี้ถูกเบิกงวดนะงัวงัวตัวนั้นบ่ให้เลขขาเลยเนาะเออขาเลย
เลยพี่ ขางัวจริงๆเออ
ที่กูงวด
อันนี้ยังไม่ศรัทธาบารมียังไม่เกิดก็เลยยังไม่ได้ซื้อมือนี่เสียยาสีผ้าไปสี่ดิไปเบิง
เออ ไม่เมื่อนี่แกกะว่าจะขายรถแกมาซื้อ
นะครับ แก แกกะจะมาขายรถ แล้วก็มาซื้อรถ
จะซื้อเออ จะซื้อเลข
อ่า
จะซื้อเลขงวดหน้าเลย
อ่าจะไปซื้อหวยด้วย
ต้องต้องได้หวยด้วยวันเนี้ย
ขาย ขายรถหมดเลย นี่เจ้ามาเบิงนี่ นี่มื่อนี่มื่อนี่คอยเฮ็ดรถมือเลยนี่คอยเห็นรถมือ
เฮ็ดหยังอีก
เจ้าเบิงเอา เลขเจ้าเนี่ยมันสิโดนโตอยู่มึงงวดเนี่ยมันสิโดนโตไหนโตหนึ่งแน่นี่เลย
แม่นบ่
เออเอาพี่น้องเบิง
ผม ผมบอกทุก
ออกแน่เออ
จะสองตัวก็ได้เนาะ
ซื้อสองโตซื้อหยังก็ได้ มีเลขไหมเนี่ย อยู่เนี่ยเออโดนแน่งวดนี้จะ
เออ
แน่เอา
โดนแน่
แล้วเสี่ยยะจะปล่อยเบอร์ในไลน์กลุ่มหรือปล่อยที่ไหนทีเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำทำกลุ่มกลุ่มปล่อย เดี๋ยวต้องคิดค่าเข้ากลุ่มด้วย
เดี๋ยวหวยมันจะอั้นหรืออะไร
เออ เดี๋ยวหวยจะอั้นก่อน
จะมือจะบอกเสียยาแล้ว
เอา เอาเออ
เจ้ามือกลัวเสี่ยยะแล้วเนี่ย
เพราะว่า โดนไปสองงวด เจ้ามือทักมาหาแล้ว บอกว่าเศร้าเด้อเศร้าเด้อ
เออ เศร้าเด้อ
ขออีกจังหวัด
เจ้าสิเป็นเจะมือหวยเจ้าจะขายรถ
พี่น้องพี่น้องระหว่างขออีกจังงวดขออีกจังงวดเพราะได้พ้นหนีพ้นศีลกัน
เออ
ขอย่านไอ
เอาเจ้าคือบนกับป้ายกระเป๋า
ฮะอยู่อยู่ในห้อง
ญาติผมขอผ่าเจ้า
เออย่านมาขอมา
เจ้าว่าที่แจกอยู่ขึ้นที่ผมดูอยู่
บอ วังกี่ยางออก
ท้าวเวสสุวรรณน่ะไป
ออกมาตามพิเศษ
เจ้าต้องไปเอามาแจกที่ครับ
บ่มีแล้วมือหนึ่งบ่มีผ้า
ในกระเป๋าผมเห็นอยู่คือ
เดี๋ยวซื้อรถเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวฝากพี่ยาวไปให้เดี๋ยวไปเอามาก่อนมามาเรารถต้องได้ซื้อได้ขายกันแล้วก็เดี๋ยวฝากพี่ยาวไปให้นะครับ เดี๋ยวมือนี้เราเอารถมาขายน้ำมาเทิร์นน้ำนะแล้วก็มาซื้อรถน้ำมันพี่ดาว มาเบิ้งรถเอาเดี๋ยวให้พี่ดาวพาไปเบิ้งกินข้าวกินปลากันไหมยัง
ยังยัง
อ้าวนี่ให้เข้าได้ดูแลอีกแล้วให้คอยได้ยากนั่นอีกแล้ว
กินอยู่เหรอ ยังไม่ได้กิน
เลขกะสิเอาเขากะสิเอารถกะสิเอาพระกะสิเอา
เออ
มอไซค์ก็เชียว
เออมอไซค์กะสิเอา
ได้กันเดียว
โอ้เจ้านี่มันสุดอีหลีวะ
เออ เห็นปะ
โอเค
เอาปล่อยตามเจ้า
สมสมคำเล่าเรือครับพ่อเสียเสียพี่เสียเสียสยาต้องอิ่มกลับบ้าน
เออ
อ่
นะเอ
ตกอิน
า รู้อีก
อ่า
เออ รู้อีก
อ
อันนี้เป็นอย่างอยู่ทางรวมเป็นสอบอก
สจ
สจโอ้
สจว่าควร
คุยน้ำสจเลยตอนนี้สจอย่างครับ ขออนุญาตครับ
สจประโยชน์
สจประโยชน์อ่าเข้าถึงประชาชน
เยอะ
ถึงทุกซอกทุกมุม
มูอยากได้นะพามูมาเบิงเออพามูมาเบิง
อ่าพาหมูมาเบิงโอ้ สจไม่หยังมาน้ำกันหรือว่า
มานั่งกันมานั่งกัน
มาน้ำกันนึกว่าขับพ่อจูนมา
เอารถเขาจอดนะคุณครับ
คอยก็สีลงสอท่อคือกันลงสอท่อทางกสีคือกัน
ได้โอ้ได้อยู่แล้วขวัญใจมหาชน
เออ สาธุ
แต่ ถ้าให้ห้อยพิษบ่เนี่ยคือกันเลย
อ่ะอาจสิบ่ได้แล้ว
ต้องให้ห้อยแฟนๆด้วยครับ
เออ โอเคมารบกวนเดี๋ยวให้พี่ดาวมันต่อพี่ดาวฝากเขาฝากปลายเราเด้อให้ซอยจอเรากินให้ยิ้มเออให้เรากลับบ้านมีความสุขมันนี่เดี๋ยวจัดให้เอาพาเออเอาพาน้ำ
มอไซค์
เอามอเตอร์ไซค์น้ำเอารถน้ำ
ผายันแผ่นยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมดไปไหนลูกที
น้ำ อ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เขามาโหลดเด้อโชว์รูมอยู่ตรงขามบิ๊กซี่ครับ มาหากันพี่น้องจ๋า